คุยกันยัง โอเค โอเค เป็นไงเปิดแอร์กับปล่อยธรรมดาตอนนี้ เออ ว่าจะหากันเทศได้กันเทศแล้วนะวันนี้ ขอกราบจะลาสิกขาบอกไป พูดตรงนี้ไม่ ตอนก่อนบวชโอ้ ประคบประหงมยังกับลูกอ่อนนะ เวลาจะสึกไม่เอาเลย ไม่พูดด้วย โอ้ก็พูดจริงๆมันก็ จะให้พูดยังไงคนหนึ่งอยู่บนกองสุขนะเป็นพระมันมีความสุขจะตายแต่ละวันแต่ละคืน อยู่ๆจะสึกนี้สุขนะมันจะให้หลวงพ่อแล้วเออโมทนาด้วยนะวะ ไปไปตายซะวะนั่นเฮ้ยไม่เอาด้วยแล้วนะ ไปตายมาแล้วนะ ใส่กางเกงขายาวถึงมาคุยกับหลวงพ่อถ้าจะเป็นพระแล้วมาผมขอตายไม่คุยด้วยไป ก็จะว่าโอ้สอน ไอ้ทิศกี่คนกี่คนกี่รุ่นก็ช่างนะ เวลาจะสึกปั๊บหลวงพ่อแล้วหลบเลยล่ะ พ่อแม่มา รู้แล้วนั่นนะ พระมันด้อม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 ซ้ายด้อมขวาแอบเข้าแอบออกจ้องหลวงพ่อมันจะเสือจ้องเหยื่อน่ะมันจะมาขอกราบแล้วขอบอกว่าหลวงพ่อผมขอสึกนะครับว่านั่น หลวงพ่อเป็น เป็นเหยื่ออย่างนั้นนะซ้ายหลบขวานั่นนะมันเหมือนเป็นเสือจะตะคุบหลวงพ่อนะขอขอกุญแจออกจากวัดนะ นั่น แต่มันด้วยความเคารพนะ อืม อยู่ด้วยกันมันยอมกันอยู่งั้น อย่าไม่ยอมก็ไม่สนใจแต่ไปกันเออเออเท่านั้นแหละว่า นะ กลั่นกรองดูอีกทีจิตใจ เชื่อยัง สิ่งที่ปิด ปิดแล้วเปิดแอร์ปิดประตูแต่เปิดประตูน่ะเสียงเรือ มันสะกดมันสะกดไม่ได้ แต่คนเขาก็ ตำหนิก็ไม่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 ปิดเราไม่ เปิด อย่างหนึ่ง นั่นแหละทำให้สอนที่เหตุ คนไม่รู้เรื่องมาก็ นั่งไปนั่งไปนึก บ่นให้หลวงพ่อโอ้ยอะไรทำไมถึงเลยเถิดจังอากาศข้างนอกก็ดีๆปิดประตูเปิดแอร์อีกต่างหากโอ้ทำไมพระ นั่นสิ้นเปลืองจังวะ นั่น ข้างในนั่นอากอยู่นี่นั่งพูดอยู่นี่ นั่นเพื่อจะปิดความสงบสงัดไม่มีเครื่องกระทบอากาศเย็นสบาย ยุงไม่กัดอะไรสักหน่อยนั่น ฟังเสียงอัดเสียงธรรม ผู้พูดพูดก็พูดสบายเพราะผู้ฟังนั้นนิ่งนั่งฟังอยู่ เดินเพ่นพ่านเพ่นพ่าน เดินอะไร นั่งอยู่นั้นแหละเดินอยู่คานมาทำไมเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเวลาพูดธรรมะ มาก็คนเก่าๆนี่แหละ แข็ง แรกๆหมดแล้วพูดอะไรปุ๊บมันหยุดพอผ่านผ่านไปแล้วเสียงครูบาอาจารย์ปุ๊บมันเดินผ่านเลยนะ นั่นเหมือนเหมือนกับพ่อกับแม่นั่นแหละเลี้ยงลูก พอลูกเด็กๆมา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 หรอการต้วมเตี้ยมหัวเราะกันฮ่าฮ่าฮ่า บอกให้เดินให้นั่นอันนี้ทำหมดนั่นละแต่พอโตมาลองบอกดูสิ เชื่อไหมล่ะนั่นไปทางมัน นั่นหัวแข็ง โตขึ้นมาพระเหมือนกันนั่นแหละ บวชเข้ามาที่แรกยังไม่บวชเนี่ยโอ้ยนอบน้อมเนาะบวชเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ องค์ไหนที่จะมันไปได้นะมันจะอ่อนนิ่มนะนั่นไม่แข็งกระด้าง ธรรมวินัยจะตีเข้าไปเห็นค่าของคุณของธรรมวินัยนะแต่ที่ยิ่งอยู่ยิ่งแข็งเหมือนต้นไม้อย่างนั้น โอ้อันนี้ไม่ใช่นะไอ้แข็งแข็งมันมันแข็งแข็งในจิตใจนะเวลาฟัด กับเรื่องสรีระร่างกายของตัวเองนะในการประพฤติปฏิบัติเข้มงวดกวดขันกับจิตใจตัวเองแต่ จะอ่อนนิ่มนั่น อันนี้ถูกถูกทิฏฐิของธรรมนะ อันนี้ความเจริญ หนีไม่พ้นเลยล่ะนะ มรรคผลนิพพานเห็นอยู่ชัดๆอยู่ในหน้าอกนี่แหละแต่ถ้าตรงข้ามปั๊บมันเสร็จเลยล่ะจะแข็งกระด้างเย่อหยิ่งจองหองแล้วเหมือนกับโลกเขาอวดพุงอวดไหล นั่น อวดยศอวดศักดิ์อวดเงินอวดทองอวดความรู้ต่างๆออกไปให้คนหมั่นไส้ ไม่ เรื่องของนักปราชญ์มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ เก็บหอมรอมริบคมในฝักรับไว้อย่างดีนะถึงเวลาเนี่ยถ้า ถอดออกมาฟันฉับขาดสะบั้นเลย นั่นแหละคือความศรัทธา ศรัทธาพอจากความลงใจประจักษ์กับจิตใจพอปฏิบัติมาแล้วผลประจักษ์นั่น เกิดความเชื่อแล้วมันอ่อนมันนิ่มมันจะไปไหนได้เนี่ย ไม่ไปไปที่ไหน มองดูโลกนี่เห็นนั่นก็ว่าอินทรีย์ ความแก่ แก่คือ ตา อินทรีย์นะอินทรีย์ห้านั่นนะ คือตาหูจมูกลิ้นกายออกไปสัมผัสรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แต่จิตใจนั่นสินั่นมีหลักนั่นมองเห็นปั๊บ นั่นนะอินทรีย์แก่กล้าคือสติปัญญานั่นแหละมองปุ๊บก็เป็น ตากตาแบบธรรมหูก็หูแบบธรรมนั่น สิ่งต่างๆเป็นธรรมไปหมดเพราะใจนี่มีหลักของใจที่ดำเนินออกไปวิถีของธรรม ถ้ายังไม่แข็งแล้วก็นั่นพอมองไปปุ๊บโลกมันก็กลืนกลืนกลืนหูได้ฟังก็กลืนคิดปรุงอะไรมันก็ออกไปนั่นสถานที่อยู่ สรีระของกายไปตั้งอยู่ที่ไหนนั่นแหละคือความพึงพอใจ ของทิฏฐิความรู้ของใจใจอยู่แบบไหนก็เห็นอยู่กันชัดๆถึงว่าการออกมาบวช เป็นของดีของเลิศไหมล่ะมันก็เลิศขณะที่บวช แต่เวลานั้นจะไปมันเป็นยังไง นะจะเอาเหตุเอาผลสิมาฝึกมาหัดประพฤติปฏิบัติเอาติดกับหัวใจกลับไปออกไปไหมหรือมันจะปลดวางออกไปจำหนดที่มาฝึกมาหัด เหมือนมหาทรัพย์มามาได้ทรัพย์เหมือนเราทำมาหากินนั่นแหละ ออกไปทำมาหากินเสร็จแล้วก็ได้ผลตอบแทนคือค่าจ้างเงินเงินดำเงินเดือน นะ ไม่เห็นมีใครทิ้งเงินเลยวะทำไมเอาเงินติดกระเป๋า <laughs> เอากลับบ้านกลับช่องไปด้วยแต่ทำไมเนี่ยเรื่องการบวชมามาฝึกมาหัดมาดัดหัวใจเรื่อง ของพระธรรมวินัยเอามาเป็นหลักของใจไม่เห็นคุณค่าแล้วอริยทรัพย์ทิฏฐิความเห็นที่มีค่าแต่กลับปล่อยออกหมดเหลือแต่หัวอกเหมือนเดิมนั่น ไปเหมือนเดิมอย่างนั้น นี่แหละที่ว่า ให้หลวงพ่อพูดยังไงพระมัน มันก็สลด อก นั่น โอ้ยรักจะตายเหมือนรังเกียจไม่ได้รังเกียจนะแต่รักห่วงให้ท่านได้เห็นพระที่อยู่เหมือนกัน ว่าหลวงพ่อรักพระขนาดไหนห่วงพระขนาดไหนเทิดทูนความเป็นพระ เช่นไรเพราะพระมีแต่ความสุขนะ หาแต่ความสุขอย่างเดียวไม่เบียดเบียนกับใครเลย เนี่ยมันจะแสดงออกเบียดเบียนในใจออกไปเบียนใครก็ไม่นั่น หรือใครเบียดเบียนมาไอ้ใจตรงนี้ก็ไม่รับเอาอีกเสียแน่ มันจะไม่สุขได้ยังไงแต่พวกเราท่านท่านเป็นยังไงมันออกไปเบียดเบียนผู้อื่นก็เต็มเหนียวเลยล่ะความโมโหโทโส ความโกรธความเกลียดความอิจฉาริษยาความ นั่นแสดงอาการออกไปเกี่ยวโยงกระทบกระทั่ง แม้กันนั่น เบียดเบียนในตนตีย่ำทำลายเหยียบย่ำทำลายจนกำไรของกำลังใจของตนแทบจะไม่เหลือเขาโยนอะไรมากินหมดนั่นฟังดูสิ ของรุ่มของร้อนของมืดของเมาของหนักๆให้จิตใจมันทุกข์กินเอาไปหมดอยู่อย่างนั้น แต่เพศของพระนะโอ้นั่น ทีแรกก็หนักแต่พอ หลักได้ ปล่อยปล่อย โอ้ยพอปล่อยมันเห็นภัยนะเห็นความโง่ของใจตัวเองนี่ละที่ออกไปกำเอา ไปหยิบเอาเราไปฟังแล้วก็เอามาเป็นความนึกคิดเนี่ยเอานี่ไอ้ความนึกคิดแล้วเกิดเป็นอารมณ์จิตนี่ ดื่มด่ำกินอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่เชื่อที่นี่นึกว่าเป็นใจของตัวเอง จนเห็นความโง่ใจตรงนี้ นั่นจิตเห็น เห็นแล้วทำกายกายในกาย ว่าอันนี้ของหยาบๆนะ ของที่พื้นฐานในการเป็นอยู่ทางโลกหรือทางธรรมเห็นกายในกายกายหนึ่งที่ดำเนินของกายในการดำเนินนั่น ดำเนินออกไปทำมาหากินด้วยการทางโลกดำเนินออกวิถีของธรรมเห็นกายในกายเนี่ยกายหนึ่งตั้งด้วยทิฏฐิของธรรม อยู่ในธรรมอยู่ในการวัดปฏิบัติอีกอันนึงอยู่ในหลักของการทำมา โลก ที่เรามาเกิดทางธรรมนะมันเป็นเหตุเป็นผลลองเทียบใส่กันดูเถอะ แล้วจะได้เห็นถ้าเทียบนะ แต่ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อเอาออกไปไปลองอีก หัวแตกรับรองหัวแตกมันชนนะแหลกแล้วทั้งเผานะแต่มันไม่ไหม้ไม่หมดนี่สิหัวใจที่มันโดนเผา ความรุ่มความร้อนกิเลสมันเผาหน้าอก แต่จะตายเนี่ยเป็นฐานนะ เป็นท่อนฟืนท่อนไม้อันนั้น แต่ไอ้หัวจิตใจนี่สิเผาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่ามันจะหายจนหมด ใจตรงนี้มันก็มารู้อีกเหมือนเดิมอีกนั่น เนี่ยศาสนานะ ถึงได้เห็นพระองค์สอนสั่ง โอ้มันมันสลด สังเวชนะพระองค์ท่านตรัสแต่เจ้าก่อนนั้นเราได้ยินแล้วทำไมมาเอามาคิดมาใคร่มาควร ความรู้ข้างในมันเป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่ได้สัญญาของของธรรม สิ่งที่ปรุงที่แต่งออกมาก็เป็นเรื่องของโลกเหตุและผลก็เป็นอยู่เช่นนั้นแต่พอมันทำเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยเป็นเครื่องสั่งสอนตักเตือนแล้ว แยกแยะไขควรเหตุและผลแล้วมันจึงจะเห็นนั่นแหละ เฮ้ยไม่ได้ว่าหรอกนะพระจะสึกไม่ต้องร้องไห้หรอก <laughs> ไม่ต้องอายอายทำไมเรามาบวชมันดีกว่าคนยังไม่บวชนั่นนะ นั่น ตอนนั้นล่ะ ในตัวเองเนี่ยนี่เหตุตรงนี้ สอนที่เหตุนะอยู่ได้ก็อยู่นะอยู่ไม่ได้ก็เท่านั้นล่ะมันจะทำยังไงล่ะ เออ เรียนหนังสือก็เหมือนกันครูจะบังคับใครได้ล่ะ นั่นล่ะ จะบังคับใครได้ ในการเล่าเรียน จนเขาพึงพอใจเขาเรียนต่อจนจบ เจอะไร นั้นละ ไปเกี่ยวโยงนั่นละสมัครงานทำการทำงานนั่นถึงจะรู้ว่าโอกาสของเราเป็นยังไง ถึงจะมีความสามารถเขามองอะไรมั่ง นั่น นั่นล่ะ ดูดูเถอะหัวร้อนๆห่มเหลืองเนี่ยข้างในมันยังร้อนอยู่ เขายังระวังศรัทธาญาติโยมค่าของตนมันมีค่าขนาดไหน นั่น ใจของเรายังไม่ประเสริฐแต่ ถ้าน้อม เขา เขาระมัด ผู้มีเลื่อมใสศรัทธานะยิ่งเรา สำรวมระมัดระวังอากัปกิริยาการท่าทางความเป็นสมณะยิ่งมีค่าอีกทั้งๆข้างในมันละอุกยังกับเตาหม้อตุ๋นมันเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ข้างในแต่เก็บอารมณ์ไว้ข้างนอกนั่น ก็ยังเป็นกุศลให้คนได้มีความศรัทธาเลื่อมใส นั่นศรัทธาเขามองเห็นที่เป็นสมเจียมเจียมใจตัวเองถึงข้างในมันจะเดือดพุบผับพุบผับแต่ข้างนอกนิ่งหลับตานิ่งนั่น ไม่ไม่มีใครรู้กับเราหรอกนั่นแต่เรานั้นรู้ของเราแต่ถ้ามันปากพยศจิตใจมันสงบ นะ นั่นแหละความสุขอันนั้นนะมันมีรสมีชาติความสุขของโลกมันเป็นแบบไหนวิ่งหาโหยหานั่น เฮ้อ อันนั้นนะ ใจมันหายนะพระสึกมันไม่ใช่ลูกตายหลวงพ่อวันนี้จะให้หลวงพ่อยิ้มได้สบายได้ไงลูกมาก่อนหลวงพ่อผมขอตายหน่อยตายจากพระแล้วอุ้ยจะว่าไงเหรอ มันมันไม่สนุกเลยนะมันไม่สนุกจะคำเทศก็ไม่รู้จะเทศไหนฟังดูสินะ ถึงว่า เราบวชมาปั๊บเนี่ยโอ้ยพูดจริงๆนะครูบาอาจารย์เนี่ยยังกับนักโทษนะ คือเปรียบเทียบให้ฟังนะ รับพระมาองค์หนึ่งนี่มาบวชเนี่ยหรือแม่ชีเนี่ย จะกลับเอางูจงอางงูเห่างูจงอางไม่รู้กี่ตัวมาพันตัวเอง พอรับมาใจดวงเดียวเท่านั้นแหละแต่คราวนี้ ฟังเนี่ยจะสอนดีงูมันก็พันเล่นกับเราเสียก็ไม่เป็นไรแต่มันพร้อมที่จะฉกนะนั่น แล้วมันไม่ใช่ตัวเดียวหรอกใจดวงหนึ่งมันเกี่ยวโยงมีพ่อมีแม่มีปู่มีย่ามีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฝูงนั่น แม้ไอ้งูตัวนี้ที่เอามา เราหรือแล้วถ้ามันได้ดิบได้ดีนั่น เป็นเหตุเป็นผลเอออันนี้งูนี้ก็ไม่ฉกก็สบายเป็นมิตรเป็นสหายกัน แต่ท่านอันนั้นเหรอโอ้ยมันขู่ฟ่อขู่ฟ่อเราฉกเอาเลยนะนั่น กี่ตัวล่ะคราวนี้ ลองพระมาบวชแล้วออกไปหรืออยู่แล้วไม่ประพฤติปฏิบัติมีแต่ความทุกข์ออกไปกับการกระทำของตัวเองกลับไปตรงข้ามอีกคราวนี้เป็นยังไงกับเรื่องก็บวชเข้ามาศรัทธาของหัวใจของพ่อ ของปู่ย่าจูงพ่อจูงจูงอะไรเขานี่นั่นเพราะลูกเราการกระทำบัติของเรากลับไม่ยอมแก้ไขแล้วมันเป็นแบบไหนเขานี่ นั่น ศรัทธาแล้วโอ้ยเสื่อมก็นี่กล่าวหาสำนักกล่าวหาศาสนากล่าวหานั่นอ่านนี่ ฟังดูสิ นั่นแหละไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะฉกเพราะมันไม่พึงพอใจ ทนกับการคำสอนไม่ได้คราวนี้ก็ฉกสิ ฟังดูเถอะพระนะ รับแล้วพวกเราก็ยังมีลูกมีเต้าเลี้ยงเข้ามาสั่งสอนอันนี้ก็ใครล่ะนั่น แต่ทำไมเงินอะไรก็ไม่ได้ทุกอย่างเงินดำเงินเดือนไม่ได้มีแต่อยากให้เขาได้ดี ฟังดูสิพระสอนพระนะ พระรักพระนะชีวิตทั้งวิเจ็บไข้ได้ป่วยทุกสิ่งทุกอย่าง กับมีอะไรไม่นั่น จะมาตอบแทนอะไรไม่มีทำตัวให้ดีเถอะทำใจให้ดีเถอะให้ท่านมีความสุขความเจริญเถอะในทิฏฐิของธรรม ใจสัมผัสกับ ธรรมในใจแล้วก็นี่จะเห็นค่านั่นแหละคือท่านมีความสุขจากผู้นั้นมันยกระดับจิตขึ้นมา ในทางที่ ออกจากหลุมลึกคือความหลงผิดยกระดับจิตขึ้นมาที่ที่สง่างามมากเรื่องของ คำว่าพรหมวิหารนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สิ่งที่พอดีๆพอมองไปปุ๊บมันเกิดความสงสารรับมาก็หาโอกาสหาอุบายอนุเคราะห์ แต่ท่านแก้ไขปรับปรุงตรงนั้นแล้วก็ มุ นั่นไม่เป็นเอา บุญบาปเหตุและผลนั่นการตัดสินใจ พอแค่นี้ก็อยู่แค่นี้แหละแต่จะออกไปต่อสู้นั่นคืออะไรเข้านี้ มันจะเข้าอีหลอบเดิมก็ปู่ย่าตายายนั่นแหละก็เป็นอย่างเดิมนั่นแหละนั่นเราก็จะต้องลงไปตรงเส้นทางเส้นเดิมที่ ความชราภาพความแก่ความเจ็บ แล้วก็ความพลัดพรากมีแต่ความเสียใจทั้งนั้นแต่มันสนุกแต่ที่แรกนั่นแหละ ออกไปเกี่ยวโยงออกไปคุกคีออกไปเป็น สามีภรรยาแต่พอหลังจากนั้นละไม่นานหรอก ดูเอาเถอะ จบแต่งกันแล้วเราเลยมีลูกมีเต้าขึ้นมานั่นจะเป็นยังไงเขานี่นั่น <laughs> โอ้ เขาชอบไปเล่นอย่างนั้นเห็นกันอยู่เลยไม่ใช่ว่าไง ฟังก็ดูสิ นั่นเสียงเครื่องบินมาแล้วนั่นฟังดูสิเสียงเรือมาแล้วเสียงเครื่องบินเดี๋ยวก็เสียงรถ ที่นี่วันหนีมาแล้วนะ โอ้ได้ยิน มันคงได้ปิดละมันตก เอานะพระพระจะสึกก็ หลวงพ่อ ตัดสินใจเอา แต่จะถามหลวงพ่อแล้วโอ้ยหลวงพ่อ อยากให้อยู่ตลอดชีวิตพุ่นนะ เออจริงๆแต่พวกพวกนั่งอยู่ในนี้ก็จะมาขอบวชก็ยังนะต้องดูใจกันก่อนนะนั่นไม่ให้บวชทะลึ่งพรวดพราดนะเนี่ย ไม่ใช่อยากจะได้พระแต่พอมันบวชเข้ามาแล้วเนี่ยจะจะออกไปนี่เข้านี่ ยากแต่ออกนี่ง่ายสำหรับหลวงพ่อ ตัดสินใจเองแต่ก่อนเข้านั้นคัดกรองก่อนนั่นพอจะมีนิสัยพออันนั้นอันนี้มีเหตุมีผลมีความนอบน้อมถึงคัดกรองแล้วเข้ามาบวช จิตมืดยัง แต่มันก็ยังมีจุดที่ขาวอยู่นั่น ออกมาบวชก็มาประพฤติปฏิบัติคนกราบคนไหว้ก็ไม่ได้ละอายภาคภูมิใจในการ ประพฤติปฏิบัติของตนในความเป็นสมณะความเป็นพระเพราะเราตั้งใจปฏิบัติอยู่ ถึงจะไม่สมบูรณ์ในจิตใจแต่ไม่เก้อเขิน นั่น อันนี้พอมีนิสัย คัดกรองแล้วอ้าวเข้ามา แต่ถ้าหยาบหยาบแล้วก็โอ้ยไม่ถึงเป็นพระถ้าหยาบปุ๊บไปเลยไล่ออกไปเลยไม่เอา ไม่ให้แปดเปื้อนอยู่ในสำนักนะ ถ้าทิฏฐิมานะบอกกล่าวแนะนำตักเตือนอะไรไม่ฟังแล้วก็อยู่ก็ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้ค่าอะไร หยิบยื่นให้อะไรก็ไม่กินเนี่ย อยู่ก็ไม่ได้ประโยชน์จะให้ท่านอยู่ทำไมแต่เป็นอย่างนี้ไม่ว่าทั้งพระทั้งศรัทธาญาติโยมนะอันนี้ต้องออกไป นั่น เพราะคุณข้าวคุณน้ำสิ่งต่างๆเรื่องสิ่งต่างๆที่เลี้ยงดูอยู่ในนี้ก็มีแต่น้ำจิตน้ำใจที่บริสุทธิ์ ที่อุทิศทานให้คือสละมาก็พวกเราเนี่ยเลี้ยงดูนะ แต่มาอยู่มากินแบบไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลอันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้ เท่ากับทำให้ท่านล่มจมอีก ไปหาที่ใหม่ ขอโมทนากับทุกคนนะเอาละวันนี้มันพูดพูดไม่ออกนะพระมาขอสึกแต่เช้านั้นมันทำไมมาขอแต่เช้าวะ มันอยู่เงียบเงียบเออจอมสั้นอยู่ป้อนั่นพ่อมันมาเช็ดเท้านะเมื่อเช้าก็บอกเฮ้ยเอาลูกชายคืนเหรอนะ โอ้ยทำไงหลวงพ่อผมก็อยากให้ลูกอยู่ต่อตลอดนั่น พอเข้ามาปุ๊บพระลูกชายมันก็มาพนมมือแล้วรู้แล้วเนาะไปเถอะโอ้กันเทศมันเลยมาคล้องอยู่ตรงนี้เหรอนั่น ฟังดูสิเชื้อในการออก เดินขึ้นสูงกับเดินลงต่ำมันต่างกันนะ เดินขึ้นภูเขาเนี่ยโอ้เหนื่อย เหนื่อย แต่ยิ่งเดินขึ้นไปเท่าไหร่ยิ่งเดินขึ้นไปเท่าไหร่อากาศยิ่งเบา ลมยิ่งโกรกยิ่งขึ้นยอด ไม่มีระบบบัมโอ้ยลมพัดเย็นสบาย เนี่ยมองเห็นอะไรได้ทั่วไปรอบทิศเลยล่ะ ยิ่งอยู่จุดสูงสุด แต่สิ่งที่แล้วเนี่ยที่เดินลงต่ำลงมานั่นนะพอเดินลงต่ำมาต่ำมาคราวนี้มองเห็นอะไรก็เห็นอยู่ใกล้ๆนั่น ถ้าเป็นป่าโป่งก็เห็นเห็นก็ไกลเท่าไหร่แต่จะเป็นป่าทึบก็เห็นจะเท่าทึบเท่านี้เองมองไม่เห็นมองไปเพลินมันคุมไปหมด นี่ ฟัง จิตใจ มันอยู่ตรงไหน แต่ละคนก็อยู่ติดกับครอบครัวของติดตัวเองแล้วก็ติดกับครอบครัวสิ่งที่เกี่ยวโยงกันนั่นเหมือนเดินลงต่ำยิ่งเดินลงไปเท่าไหร่ก็ มันแคบนิดเดียว ยิ่งเห็น แคบๆแต่อยู่เดินขึ้นสูงปั๊บพระพุทธเจ้านั่นแหละนักปราชญ์บัณฑิตท่านมองเห็นรอบหมด อะไร เป็นอะไรนะ แต่มันลำบากในการที่จะเดินขึ้นไปแต่พอถึงจุดของมันแล้วนะโอ้ย มันมองดูเห็นสัตว์โลกนั่นแหละวัฏสงสารนะ ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมคืบคลานกันอยู่เพลิดเพลินกันอยู่ เนี่ย พูดนั้นนี่ประวัติถึงพุทธเจ้านะซึ่งซึ่งจริงๆซึ่งแบบ จะเอาคำไหนมาพรรณนาไม่ได้เลยนะ ท่านนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อริยสงฆ์สาวกจะก้าวเดินมายังไง ยิ่งพูดถึงเรื่องพระองค์ท่านนะ เอ๊ะนั่งอยู่เฉยๆหน่อยสิเดินไปเดินมานั่นน่ะ เดินตรงนั้นตรงนี้ยังก็ นั่งอยู่เฉยๆหน่อยสิ เพ่นพ่านเพ่นพ่าน กลับไปกลับมา ลุกตรงนั้นไปตรงนั้นดูสิมันแทงไม่เข้าเลยนะเราฟังไม่เข้าใจนะ ไม่ตั้งใจฟัง สงสารนะที่พูดนั่นเนี่ย เตือนพอเตือนไปปุ๊บก็หยุดปั๊บหยุดปั๊บต้องตั้งใจฟังดูสิแต่อันนี้เดี๋ยวมันตีหน้าผากมันดันออกดันออกทำแสดงเข้าไปมันไม่รับไม่ไม่กินนะ โอ้จะเที่ยวห้างเหล้ายาปลาปิ้งหรือตรงนั้นตรงนี้โอ้ยมันนิ่ง ดูเพลงดูดนตรีดูละครเสิร์ตนั่งจ้ออยู่อย่างเงี้ยดูละครดูหนัง แต่พอฟังธรรมะแล้วโอ้โหยังกับ ปลาสลิดอยู่บนเตาถ่าน ดิ้นพ่านปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่นี่นะปั๊บจะโดดออกนั่น ฟังดูสิใจตรงนี้มันเป็นยังไงนะมัน มันรับอะไรมันดันอะไรออก เราไม่ได้สนนะใครจะว่าเราดุเขาว่าเราไม่ได้สนนี่ ไอ ซี ยู เนี่ยพอเพราะเห็นเมตตาเนี่ยนะ ไม่ได้ถือกล่าวหาว่าเป็นข้าศึกนะ ศรัทธาไม่ศรัทธาอันนี้ไม่ได้สนใจนี่พูดด้วยหลักของหัวใจด้วยความเมตตาจริงๆฟังดูสิ เวลาจะพูดให้ฟังหนึ่งหมอเขาผ่าตัดผ่าตัดยังไง ไอซียูมาปีปอปีปอไม่รู้เนื้อรู้ตัว นั่น หมอยังไงลืมไปหมด คนทุกคนในในศาลาทิ้งหมด อยู่ในโรงพยาบาลทิ้งหมดนู่นจ่อครับอันนั้นลากขึ้นมาอะไรพอตัดตัดอะไรพอปาดปาดอะไรพอเฉือนเฉือน เฮ้ย จิ้มจิ้มฟังดูสิศาสตร์ศาสตร์พวก สา ใจ ทำ ไหนที่ฟังแล้วมัน อก เดียวเท่านั้นดวงเดียวแล้วมีค่าเลิศเลอไม่เดี๋ยวเอามากหรอกศาสนาเนี่ยนะเออพระเจ้า